เรื่องน่าสนใจที่เกี่ยวกับมังกรในกัชเบล วันนี้ผมจะขอหยิบยกสัก ห้า ประเด็นมาพูดคุยให้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องกัชเบลในวันนี้นะครับก็เป็นประเด็นแหวกๆนะครับผมจะไม่ได้พูดถึงมนต์ไม่ได้พูดถึงใครอย่างเฉพาะเจาะจงขนาดนั้นเนาะแต่จะหยิบยกประเด็นเรื่องนึงครับผมนั่นก็คือเรื่องของมังกรมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งประเด็นที่ผมหยิบมาเนี่ยมีประมาณห้าประเด็นด้วยกันนะครับแต่ละหัวข้อก็ใส่ไว้ในแต่ละ chapter แล้วเดี๋ยวก็จะเอาเรื่องราวของความเป็นมังกรในกัชเบลเนี่ยมาพูดคุยให้ฟังกันโดยที่ว่าในโลกปีศาจของจักรวาลเรื่องนี้นะครับมันก็จะมีปีศาจที่ออกเป็นแนวรูปสัตว์ที่มันหลากหลายอยู่แล้วนะครับอ่ะแต่ว่ามันจะมีสัตว์อยู่ตัวหนึ่งครับผมที่ผมไม่ว่าจะดูดิจิม่อนโปเกมอนไม่ว่าจะดูยูกิโอนะครับผมจะชอบมังกรที่สุดเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยกัชเบลมันปูทางมาพอดีนะครับว่ามีประเด็นให้พอทำให้พูดถึงได้เนาะเดี๋ยววันนี้ก็ลองมาดูกันตามแต่ละหัวข้อครับผมว่ามันจะมีเรื่องมังกรอะไรยังไงให้เราได้พูดถึงกันบ้างเนาะบอกก่อนนะครับว่าเป็นประเด็นสบายๆนะครับผมหยิบยกประเด็นมาประกอบกันแล้วก็พูดคุยให้ฟังเฉยๆใครสนใจข้อมูลตรงไหนมีข้อมูลตรงไหนอยากพูดคุยเสริมกันก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ตามสบายเลยนะฮะก่อนอื่นนะครับผมเรามาพูดถึงปีศาจมังกรสามตัวที่อยู่ในการต่อสู้ศึกชิงตำแหน่งราชาโลกปีศาจครั้งนี้ก่อนเลยครับถ้าในอนิเมะเลยมีปรากฏมาเต็มๆหนึ่งตัวถ้วนครับผมอ่ะซึ่งไอตัวนี้นะครับก็คือเบอร์โก้นั่นเองเนาะเบอร์โก้นะครับมองภายนอกยังไงก็รู้ครับผมว่าเขาเป็นปีศาจมังกรแน่ๆเนาะแต่ทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่าเบอร์โก้นะครับเป็นปีศาจที่มีอายุเพียงหกขวบเท่านั้นนะครับผมเออเห็นร่างกายใหญ่โตแบบนี้เนาะซึ่งเวลาพูดถึงเบอร์โก้แล้วมันมีเรื่องของอายุเข้ามาเนาะผมก็มักจะพูดเรื่องนี้แหละครับว่าเวลาเขาต่อสู้เนี่ยในแง่ของวุฒิภาวะความสุขุมนุ่มลึกที่เขาต่อกรกับศัตรูเนาะมันจะค่อนข้างน้อยหมายความว่าเขาค่อนข้างใจร้อนตื่นเต้นแล้วก็มีความหวาดกลัวเกิดขึ้นได้ในบางจังหวะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในฐานะปีศาจที่เป็นมังกรถือว่ามีความอ่อนของความเป็นมังกรค่อนข้างเยอะครับแต่ทีนี้มันจะแตกต่างจากสองตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือเอลซาดอร์กับอาชูรอนนั่นเองครับสองตัวนี้ไม่มีบทบาทในอนิเมะนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายเนาะเพราะว่าอย่างเอลซาดอร์นะครับเป็นปีศาจที่มีบทบาทการปะทะกับบารี่เนาะแล้วก็ถ้าเป็นของอาชูรอนอย่างเงี้ยก็เป็นตัวเป้งที่มีบทบาทในการออกล่าปีศาจที่มีเป้าหมายในการลบล้างพวกแบบว่าปีศาจที่อยู่ที่โลกปีศาจอย่างเคลียร์โนตเลยนะครับสองตัวนี้นะครับก็จะเป็นมังกรที่มีขนาดใหญ่ขนาดโตนะครับถ้าสมมุตินะเรามองว่าเขาเนี่ยเป็นปีศาจเผ่ามังกรเหมือนกันอย่างนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวเอลซาดอร์กับอาชูรอนจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่มีความสุขุมมากกว่าตัวเบอร์โก้เนี่ยไม่แปลกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเอาอายุปีศาจแล้วเอลซาดอร์กับอาชูรอนมีอายุสิบเจ็ดกันทั้งคู่เลยครับมากกว่าเบอร์โก้สิบเอ็ดขวบด้วยกันใช่ไหมแล้วทีนี้ในแง่ของการต่อสู้การไป fight กับศัตรูอาชูรอนกับเอลซาดอร์เนี่ยคือมีการต่อสู้กับปีศาจแบบระดับพระกาฬเลยไม่ว่าจะเป็นบารี่ไม่ว่าจะเป็นเคลียร์โนตอย่างที่บอกไปแต่ทีนี้อย่างของแค่เบอร์โก้นะครับเป็นมังกรที่ดูแบบน่าเกรงขามประมาณนึงแต่ว่าปีศาจที่เขาไปพ่ายแพ้ก็คืออย่างแคนโจเม่อย่างนี้เนาะซึ่งพอขึ้นรูปภาพสลับไปสลับมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็น่าจะเริ่มเห็นเนาะว่าความเป็นมังกรของสามตัวนี้มันก็คือปีศาจที่รูปร่างค่อนข้างเป็นมังกรแบบไม่ค่อยมีพลิกโผสักเท่าไหร่ครับแต่ทีนี้ครับ มันจะมีประเด็นที่สองที่ผมอยากจะพูดคุยนะครับผมเบอร์โก้เนี่ยไม่มีอะไรพูดแล้วแหละมนต์ของเขาก็จะเป็นเรื่องของการพ่นไฟโจมตีอะไรพวกนี้เป็นหลักเนาะแต่ถ้าเรามามองในมุมของเอลซาดอร์กับอาชูรอนที่จะเจาะลึกกันในของ chapter ที่สองนี้นะครับคือต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่ชาวเน็ตก็มีการถามถึงถกเถียงกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลทางการนะครับคือเอลซาดอร์กับอาชูรอนเนาะข้อมูลหนึ่งที่ประดับโปรไฟล์ของพวกเขาไว้นะครับจะบอกว่าพวกเขาคืออัจฉริยะแห่งเผ่ามังกรครับการพูดว่าอัจฉริยะแห่งเผ่ามังกรหมายความว่ามันมีเผ่ามังกรอยู่นะครับแล้วสองตัวเนี้ยเป็นแบบว่าประมาณ elite ของพวกแบบว่าเผ่ามังกรเนาะมีความแข็งแกร่งสูงมากซึ่งไม่แน่ใจว่าอายุเนี่ยมันจะมีส่วนขนาดนั้นหรือเปล่านะครับที่ว่าเอ๊ะอย่างเบอร์โก้เนี่ยนะถ้าผ่านไปสักสิบปีอายุเขาสิบหกแล้วเขาจะกลายเป็นตัวตนที่เรียกว่าอัจฉริยะแห่งเผ่ามังกรเลยหรือเปล่าอย่างนี้เนาะอ่ะแต่ว่าข้อมูลตัวนี้ไม่มีบอกเอาไว้นะครับชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยว่าหรือเผ่ามันจะแยกกันไปเลยแบบว่าเผ่าของเอลซาดอร์กับเผ่าของอาชูรอนเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่เกิดมาในเผ่านี้จะอยู่ในฐานะเผ่ามังกรผู้สูงส่งและนับว่าเป็นอัจฉริยะแห่งเผ่ามังกรไปเลยอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะแต่ว่าในเรื่องของการเป็นแบบอัจฉริยะของเผ่ามังกรเนาะความแข็งแกร่งเยอะกว่าเบอร์โก้อันนี้ไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วนะครับในแง่ของความแข็งแกร่งของร่างกายแต่ทีนี้เนี่ยความเป็นอัจฉริยะเผ่ามังกรที่ดูแล้วน่าจะมีจุดเชื่อมกันแต่ดันไม่ได้มีจุดเชื่อมให้เราเห็นหรือเราไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับนั่นคือการแปลงกายให้เป็นร่างมนุษย์ได้นะครับซึ่งการแปลงร่างให้เป็นมนุษย์เนี่ยก็จะเป็นอาชูรอนเนาะแต่อย่างเอลซาดอร์นะครับบอกได้ก่อนเลยว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงการแปลงร่างเป็นมนุษย์แต่อย่างใดและทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวบ่งบอกได้นะครับว่าอัจฉริยะแห่งเผ่ามังกรพึงมีนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเกล็ดมังกรพิเศษหรือก็คือ Dragon Scale ที่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายอัจฉริยะแห่งเผ่ามังกรนี้อยู่แล้วนะครับเท่าที่ผมดูข้อมูลเนาะในโปรไฟล์ของเอลซาดอร์ไม่ได้มีการพูดถึงนะครับแต่ว่าการที่เขาปะทะกับบารี่แล้วก็ใช้ร่างกายอันแข็งแกร่งที่รับการโจมตีของบารี่ได้อันนี้ต้องย้ำนะว่าเป็นข้อมูลที่ชาวเน็ตคาดเดาว่าตัวของเอลซาดอร์ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะแห่งเผ่ามังกรเหมือนกันเป็นมังกรที่แข็งแกร่งแล้วก็ควรที่จะมี Dragon Scale ติดอยู่กับตัวด้วยส่วนอย่างอาชูรอนนะครับก็อันนี้ไม่ต้องสงสัยเนาะว่าเขามีเกล็ดมังกรที่แข็งแกร่งติดตัวของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโชว์ให้เห็นการป้องกันมนต์ลบล้างบางอันของเคลียร์โนตได้อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเกล็ดที่มีพลังป้องกันสูงเบอร์นั่นแหละนะซึ่งณจุดนี้จะค่อนข้างชัดเจนนะว่ามังกรก็มีการแบ่งชนชั้นที่เข้ามาร่วมศึกชิงตำแหน่งราชาด้วยนะครับตรงนี้อยากถามท่านผู้ชมจังเลยว่าถ้าเอาเป็นแบบตัวละครที่ท่านผู้ชมชอบในสายมังกรสามตัวนี้ท่านผู้ชมชอบตัวไหนครับต่อมาประเด็นที่สามครับผมก็จะพูดถึงปีศาจมังกรเมื่อพันปีที่แล้วครับผมปีศาจมังกรเมื่อพันปีที่แล้วนะครับถ้าเอาแบบรูปร่างจ๋าๆเลยที่พอจะบอกว่าเป็นมังกรได้นะมีอยู่สองตัวด้วยกันครับตัวที่หนึ่งคือเกริออสนะครับผมไอตัวเนี้ยมีความเป็นมังกรผสมงูเนาะคือหัวเนี่ยมันดูทรงครีบทรงเขี้ยวทรงเขาอย่างเงี้ยนะก็ดูมีความเป็นมังกรอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ในอนิเมะมีการใช้แบบมนต์น้ำพ่นพลังโจมตีให้เราเห็นด้วยหรือกระทั่งเป็นมนต์ที่แบบว่าเสริมเกราะเข้าไปที่หัวของเขาแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีเนาะซึ่งก็เป็นมังกรขนาดใหญ่นะครับซึ่งถือว่าโอเคนะในแง่ที่ถ้าพูดถึงมังกรที่ผ่านมาสามตัวเมื่อกี้ในศึกชิงตำแหน่งราชายุคปัจจุบันใช่ไหมอันนั้นออกจะเป็นสไตล์แบบมังกรยุโรปหน่อยนึงอะไรเงี้ยเนาะเออมีขามีแขนมีหางมีปีกอะไรพวกนี้ไปนะเป็นการยืนสองขาหลักๆครับแต่ว่าทางเกริออสเนี่ยออกเป็นแนวแบบว่างูผสมแบบมังกรสายที่เป็นสายจีนอะไรแบบนี้เนาะก็จะมีรูปร่างประมาณนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นปีศาจยานพาหนะที่ชื่อว่าเฟริอุสครับผม เฟริอุสนะครับก็จะเป็นปีศาจที่มีความเป็นมังกรแบบมังกรแบบจ๋าเลยนะครับผมใช้ในการบินไปนู่นบินไปนี่ได้ซึ่งรูปร่างก็กลับไปเป็นมังกรยุโรปอีกแล้วครับคือตัวของเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นยานพาหนะเป็นหลักนะครับลักษณะการต่อสู้ของเขาเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นเยอะแต่ก็ถือว่าเป็นปีศาจตัวหนึ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับกองทัพของโซฟิสได้เป็นอย่างดีครับโดยปีศาจในฐานะยานพาหนะของพวกปีศาจพันปีนะครับมันยังมีอีกตัวหนึ่งที่พอพูดถึงได้แต่อันนี้ไม่ใช่เผ่ามังกรเนาะแต่ขอแถมให้กันละกันว่าทำหน้าที่คล้ายๆกันเนาะคือผมมามองว่าออกเป็นทรงแบบสัตว์เลื้อยคลานมีปีกพังผืดมากกว่าเนาะก็คือบาดิออสนั่นเองครับที่ก็บางทีก็พาปาร์ตี้ไปสู้นู่นพาปาร์ตี้ไปสู้นั่นบ้างแต่ถ้าวางคู่ๆกันอย่างนี้กับเฟริอุสเลยนะครับก็จะค่อนข้างชัดเจนว่าลักษณะมีความแตกต่างกันและเฟริอุสก็ดูมีความเป็นมังกรกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะนอกจากนั้นในส่วนของการอธิบายคำเนาะก็จะมีการพูดว่าเนี่ยเฟริอุสกับเกริออสมีความเป็นปีศาจมังกรแต่อันเนี้ยเข้าใจได้นะว่ามันเป็นปีศาจพันปีที่แล้วเนาะพันปีที่แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามีการพูดถึงความเป็นอัจฉริยะเผ่ามังกรหรือแบบอัจฉริยะเผ่ามังกรถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อพันปีที่แล้วหรือยังอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนนี้ก็ให้เข้าใจว่าเป็นปีศาจที่มีรูปร่างมังกรอย่างเดียวนะครับแต่ในเชิงของปีศาจพันปีที่แล้วไม่ได้มีการพูดถึงตัวตนที่เป็นอัจฉริยะเผ่ามังกรแต่อย่างใดครับประเด็นต่อมาประเด็นที่สี่นะครับผมมนต์โจมตีด้วยมังกรครับก่อนหน้านี้เพิ่งทำมนต์อัญเชิญสัตว์อสูรโจมตีอะไรแบบนี้ไปเลยนะครับอ่าซึ่งมันจะมีมนต์ที่เรียกมังกรออกมาโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นหลักด้วยซึ่งปีศาจที่ใช้มนต์มังกรให้เราเห็นนะครับจะมีทั้งหมดสามตัวเนาะตัวแรกก็จะเป็นกัชตัวที่สองเป็นปาร์ตี้ตัวที่สามเป็นเบียงโก้นั่นเองครับทุกคนตกใจเบียงโก้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันไปก่อนดีกว่าครับผมอย่างกัชเองนะครับผมเขาก็เป็นปีศาจที่มีการใช้มนต์บาโอซาเกลกาซึ่งเป็นการอัญเชิญมังกรสายฟ้าออกมาเพื่อโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้แต่อันเนี้ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขาได้มนต์บทเนี้ยมาจากท่านพ่อของเขาซึ่งพ่อของเขาเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดมนต์บาโอซาเกลกาครับผมแล้วทีนี้เนี่ยการที่บาโอมันมีพลังที่สามารถกลืนกินความชั่วร้ายและถ้าเกิดว่าเอาไปให้พี่ชายอย่างแบบเซออนที่มีความเกลียดชังในจิตใจในฐานะปีศาจที่มีความเข้มข้นกว่ากัชอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็มีความเสี่ยงตรงนั้นนะท่านพ่อก็เลยเอาให้ลูกชายที่อาจจะมีจิตใจบริสุทธิ์กว่านิดนึงนะครับและกัชก็จะเอาบาโอซาเกลกาอันนี้มาใช้ให้เราเห็นซึ่งอันนี้เป็นมังกรสายฟ้าส่วนของปาร์ตี้นะครับผมมนซูโอกิอักของเขาเนี่ยก็จะเป็นมนมังกรน้ำนั่นเองครับผมจำได้เลยว่าตอนเห็นกัชกับปาร์ตี้ใช้มนต์สุดยอดสองบทนี้เข้าปะทะกันเนาะซูโอกิอักปะทะกับบาโอซาเกลกาโอ้โหบอกได้เลยว่าฉากนี้มันฮาครับผมเป็นแบบมังกรน้ำมังกรสายฟ้าที่มีลักษณะเป็นแบบมังกรยาวเหมือนกันด้วยใช่ไหมไฟกันไปไฟกันมาเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างแล้วก็จบลงด้วยชัยชนะของบาโอซาเกลกานั่นเองครับโดยที่ว่าซูโอกิอักของปาร์ตี้เนี่ย story มันจะไม่ได้เยอะไม่ได้ลึกเหมือนของกัชนะแต่ในตอนท้ายของเนื้อเรื่องเราก็จะเห็นว่ามีการอัปเกรดมนต์บทเนี้ยเป็นมนต์ระดับชินได้นะครับซึ่งอย่างของบาโอซาเกลกาถ้าเรานับว่าชินเบลวันบาโอซาเกลกานั้นเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของบาโออีกทีนึงก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับเท่ากับว่ามนต์มังกรสองอันนี้ก็มีพลังโจมตีที่สูงขึ้นไปในอีกแบบนึงแต่ทีนี้ความน่าสนใจอยู่ที่อันที่สามครับมนต์ของเบียงโก้เนาะมนต์ของเบียงโก้นะครับดั้งเดิมนั้นเนี่ยเขาจะใช้พวกแบบว่ามนต์ของเหลวหนืดๆอะไรพวกนี้ในการแบบป้องกันการโจมตี หรือแบบปรับเปลี่ยนกับร่างกายของเขาให้ยืดโจมตีใส่ศัตรูได้ประมาณนี้เนาะแต่ทีนี้ในช่วงท้ายที่ต่อสู้กับเคลียโนสนะครับมันก็จะมีการร่ายมนต์บทชินของเพื่อนๆของกัชทั้งหลายออกมาจากหนังสือสีทองนั้นซึ่งเบียงโก้เองก็เป็นหนึ่งในปีศาจที่ร่วมร่ายมนต์นั้นด้วยโดยมนต์ของเบียงโก้เนี่ยจะมีชื่อว่าชินนิวชิลครับผมถ้าอ้างอิงมนต์ก่อนจะมาเป็นมนต์ระดับชินได้เนาะมันมีมนต์หนึ่งชื่อว่ากีกาโนนิวชิลนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นมนต์เอาของเหลวมากางเป็นโล่เพื่อป้องกันการโจมตีได้ใช่ไหมเออแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นชินนิวชิลปุ๊บนะครับผมมันจะเป็นมังกรที่มีลักษณะเป็นของเหลวใสออกมาแบบนี้พุ่งเข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับเออก็ถือว่าเป็นปีศาจอีกหนึ่งตัวที่มีมนต์มังกรซะอย่างนั้นเลยกันแล้วกันนะครับซึ่งเนี่ยก็จะเป็นมนต์มังกรที่มีลักษณะตัวเป้งๆนะครับแต่มีมังกรอีกหนึ่งอันละกันของกัชอันนี้เป็นมนต์มังกรอีกสายหนึ่งชื่อว่า Geo Lens Sagel ครับผมอันนี้ก็คือออกเป็นแนวมังกรตัวเพรียวบ้างนะครับจะมีความรวดเร็วในการโจมตีมากกว่าแต่ว่าพลังจะค่อนข้างอ่อนกว่าบาโอซาเกลกาเยอะนะครับคือเป็นมนต์โจมตีหวังผลได้ประมาณนึงนะครับแต่ว่ามันก็คงอาจจะใช้เผด็จศึกศัตรูไม่ได้ดีขนาดนั้นวงเล็บว่ายิ่งในช่วงท้ายด้วยที่ศัตรูมันแข็งแกร่งมากกว่านี้แล้วมนต์บทนี้ก็เป็นมนต์สามารถใช้โจมตีแบบฉวยๆได้ก็น่าจะโอเคนะครับและความน่าสนใจก็คือที่เกริ่นไว้ใน part ของกัชเมื่อกี้เนาะว่ากัชเองนะครับเขาได้บาโอซาเกลกามาจากพ่อและชินเบลวันบาโอซาเกลกาก็เกิดจากมนต์ของเพื่อนๆมารวมกันแล้วเขาก็สามารถใช้มนต์ชินเบลวันบาโอซาเกลกาได้แต่ว่า Geo Lens Sagel นะครับเหมือนกึ่งๆจะเป็นมนต์ที่ว่าเขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับเกิดขึ้นมาจากตัวของกัชเองไม่ต้องไปสืบทอดมาจากใครอีกต่อไปเขาก็ได้มนต์ที่เป็นการโจมตีในรูปแบบมังกรทรงนี้ได้มาแล้วนั่นเองครับและแถมให้อีกเล็กน้อยนะครับก่อนจะปิด chapter สี่ไปนะครับผมเรื่องมนต์โจมตีมังกรนะที่จริงแล้วเนี่ยมันมีมนต์ของเซออนอันนึงเป็นมนต์ที่อยู่ในเกม Original นะครับชื่อว่าเซโอซาเกลกานะครับเอาง่ายๆมันคือบาโอซาเกลกาที่มีลักษณะเป็นมังกรสีเงินนะครับผมซึ่งในเกมเนี่ยมันไม่ได้มี story อะไรอยู่แล้วแค่ประมาณว่าน่าจะดีไซน์ให้เซออนเนี่ยมีมนต์การโจมตีคล้ายๆกับของกัชนะแล้วในเกมนั้นนะครับเซออนก็ไม่ได้ใช้จิกาดิลัสอูซาเกลกาในการโจมตีเป็นมนต์สุดยอดโดยเนาะเป็นเซโอซาเกลกาเรียกมังกรสีเงินออกมาโจมตีก็เท่านั้นครับและประเด็นต่อมาประเด็นที่ห้าครับผมรู้ไหมครับว่าเผ่ามังกรนะครับที่บอกไปใน chapter หนึ่ง chapter สองอย่างนี้นะครับมันมีเรื่องของมนต์เฉพาะทางของเผ่านี้ด้วยนะครับซึ่งความเป็นมนต์เฉพาะทางของเผ่ามังกรนะครับแต่กลับมีปีศาจตัวหนึ่งแฮกไปใช้ได้ทั้งๆที่เขาไม่ใช่มังกรนะคือเป็นมนต์ที่ติดชื่อคำว่าดิสกูลุกครับมนต์ที่ชื่อว่าดิสกูลุกนะครับอันนี้ผมดูข้อมูลทางการแล้วนะเขาบอกว่าเป็นมนต์ที่สืบทอดกันมาในเผ่ามังกรถ้าเอาตามคำอธิบายแล้วเนี่ยรูปลักษณ์ของมันคือการโจมตีด้วยส่วนของร่างกายมังกรใส่อีกฝ่ายหนึ่งครับผมจบข่าวง่ายๆแค่นี้เลยครับและคราวนี้มนต์ดิสกูลุกที่ปรากฏขึ้นมาในเนื้อเรื่องมีแค่สามบทเท่านั้นครับผมและปีศาจที่ใช้มนต์ดิสกูลุกให้เราเห็นในเนื้อเรื่องนะครับมีสามตัวเนาะนั่นก็คือตัวแรกเอลซาดอร์ตัวที่สองอาชูรอนและตัวที่สามกัชนั่นเองครับซึ่งด้วยการเป็นมนต์ของเผ่ามังกรและมนต์บทเนี้ยมันเป็นการใช้ส่วนร่างกายมังกรในการโจมตีนะครับมนต์อากิโอดิสกูลุกของเอลซาดอร์เนี่ยเป็นมนต์ที่เสริมพลังของคมเขี้ยวให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ใช้คมเขี้ยวมังกรนั้นในการพุ่งเข้าโจมตีใส่ศัตรูได้ และถ้าเป็นของอาชูรอนนะครับก็จะเป็นเทลดิสกูลุกเทลดิสกูลุกนะครับก็จะเป็นมนต์ที่ใช้เสริมพลังหางแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างรุนแรง และต่อมาคือของกัชมนต์ที่ชื่อว่าบาโอคลอดิสกูลุกครับบาโอคลอดิสกูลุกนะครับผมใช้กรงเล็บในการโจมตี ซึ่งอันนี้ผมคาดเดาได้เลยนะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นมนต์ของปีศาจเผ่ามังกรทั่วๆไป แล้วเขามีมนต์เนี้ยมนต์มันควรจะมีชื่อแค่ว่าคลอดิสกูลุกครับเพราะสอดคล้องกับแบบชื่อคำนำหน้าที่ผมบอกมาว่าสองอันเมื่อกี้เนาะอากิโอะเนี่ยน่าจะสื่อถึงความเป็นคมเขี้ยวได้นะครับส่วนเทลก็สื่อเป็นหางเนาะส่วนคลอเนี่ยสื่อเป็นกรงเล็บก็น่าจะ get กันอยู่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นว่าตัวของกัชเนี่ยเขาไม่ได้เป็นปีศาจเผ่ามังกรครับผมตัวของเขาไม่ได้ดูเป็นความเป็นมังกรเลย แต่กลายเป็นว่ากัชเองเนี่ยครับเขาดันมีมนต์ที่เป็นรูปร่างของมังกรอย่างบาโอซาเกลกาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นกรงเล็บของบาโอซาเกลกาตัวนั้นเขาก็เลยใส่คำว่าบาโอเข้าไปหน้าชื่อครับผมกลายเป็นบาโอคลาวดิสโกลุกอย่างที่บอกนี่แหละครับมันก็เป็นการอัญเชิญแขนส่วนหนึ่งของบาโอมาในการที่จะโจมตีใส่ฝ่ายหนึ่งได้แต่ถ้าเราอ้างอิงจากสองตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้นะถ้าเป็นปีศาจมังกรและมีมนต์ที่ชื่อคลาวดิสโกลุกธรรมดาอย่างเงี้ยคงเป็นการเสริมกรงเล็บแล้วก็โจมตีจากกรงเล็บของตัวเองเป็นหลักนั่นเองครับไม่ต้องมาแบบว่าอาศัยแขนของบาโอในการที่แบบให้กัชควบคุมโจมตีอีกทีนึงอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งมนต์ที่มีการอธิบายว่าเป็นมนต์ที่อยู่ในเผ่ามังกรของโลกปีศาจของเรื่องกัชเบลเนี่ยนะครับก็จะเป็นมนต์ที่ติดชื่อดิสโกลุกอย่างเดียวเนาะแล้วถ้ากลับไปถามว่าไอปีศาจมังกรตัวแรกที่พูดมาเนี่ยไอเบอร์โก้ใช่ไหมมันจะมีมนต์แบบดิสโกลุกได้หรือเปล่าผมเชื่อว่าเป็นไปได้ครับแต่ว่าด้วยการที่เขายังอายุน้อยอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยร่างกายอาจจะยังโตได้มากกว่านี้เยอะนะครับการได้มนต์ดิสโกลุกมามีความเป็นไปได้ถ้าเขาถือว่าเป็นเผ่ามังกรของโลกปีศาจแต่ว่าใดๆก็ตามแล้วเขาพ่ายแพ้ให้กับนักรบผู้กล้าหาญอย่างเคนโจเม่ไปแล้วอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นห้าเรื่องราวของเผ่ามังกรในโลกของกัชเบลที่ผมเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับผมซึ่งก็มีปีศาจมังกรมีมนต์มังกรมนต์ของเผ่ามังกรมังกรเมื่อพันปีที่แล้วอะไรพวกนี้นะครับหลากหลายเรื่องราวเนาะก็เล่าให้ฟังกันขำๆเผื่อมีเหมือนกันไงใครที่แบบว่าชอบพวกมังกรในการ์ตูนในอนิเมะเหมือนผมเนาะอันนี้ก็มาแชร์ในมุมนั้นนะครับผมทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยมาแชร์ในมุมของท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องมังกรเท่าที่ผมเล่าให้ฟังไปบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ